ก็สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้ก็ มีหัวขวานนะครับ ชุด หัวรุ่น R9N รุ่นที่ 2 นะครับ คมประมาณ 3.5 3.7 นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ <coughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวก็จะเป็นไข้เป็นหวัด นานๆเจอหนาวทีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะฮะ ก็ขวานก็จะเป็น ด้ามไม้ประดู่นะครับ แล้วก็ มีดก็จะเป็นด้ามประดู่นะครับ แล้วก็ฝักก็จะเป็นไม้สาทรนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนเก้าอี้นะครับ เดี๋ยวลงไปชมใกล้ๆนะฮะ <coughs> นี่นะครับ เดี๋ยวมาวัดขนาดดูนะครับ ก็ด้ามสั้นก็อยู่ที่ประมาณ ตีว่า 11 นิ้วนะครับ นี่นะฮะ 11 นิ้วหรือ 28 เซนนะครับ ก็เล่มละ 750 บาทนะครับ ก็จะมี ติดกระพี้นะครับ ผมก็ว่ามันสวยดีนะครับ ติดกระพี้ แล้วก็ไม้ประดู่มันก็มีแข็งมีเหนียวนะครับ ก็ ทรงมาตรฐานก็จะอยู่ที่ 35 เซนนะครับ ก็ถือกำลังดีนะครับ ก็อีกทรงหนึ่งนะครับ ก็ 14 นิ้วนะ หรือว่า 36 เซนนะครับ เป็นด้ามรอยนิ้วมือนะครับ คมมัน ไม่เป๊ะนะครับ ก็อย่างเล่มนี้ก็คมอยู่ที่ 9 เซนนะครับ ถ้าเบอร์ 6 ก็อยู่ 9.5 นะครับ 9.5 เซน ก็ไม่ห่างกันมากนะครับ เนี่ยนะ 9.5 ไม่ต่างกันมากนะครับ 9.5 เหมือนกันนะครับ 9.5 นะครับ 9.5 ครับ 9.5 เซน นะมีเล่มนี้นะฮะ 9 เซนนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีมีดนะครับ มีดเหน็บนะครับเหน็บเล็กนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ ก็ตีลายนะครับ ปลอกไม้สาทรนะครับ ก็เล่มละ 1,150 บาทนะครับ มีอยู่2เล่มนะครับ แล้วก็เหน็บใหญ่นะครับ ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ ก็สันก็หนาพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายรายละเอียดให้ดูนะครับ ให้ชมพื้นๆไปก่อนนะครับ เล่มนี้ก็จะขายอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับรวมส่ง ก็ชุดนี้ขอเป็นคนที่พร้อมโอนนะครับท่านใดพร้อมโอนก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเพราะสิ้นเดือนแล้ว ก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ <coughs> เรามาดู ตัวแรกเลยนะครับ เบอร์ 1นะครับ ดูลายไม้นะครับ ไม้ประดู่ครับ ก็ใช้งานไม่หนักก็รุ่นนี้ครับแนะนำนะครับ ก็ พกใส่ กระเป๋าได้นะครับ น้ำหนัก เดี๋ยวดูน้ำหนักกันหน่อย100เอ้ย เขาเรียกว่าอันนี้มันเป็นกรัมนะครับก็ถือว่าโล2 ขีดนะครับ เฉพาะหัวก็ เกือบโลแล้วนะครับ แล้วก็เล่มที่2นะครับ น้ำหนักก็ไล่เลี่ยกันนะครับ <coughs> โล2เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ครับ เล่มที่3นะครับ ราคาตามป้ายนะครับ ก็ พิจารณา ตามความเหมาะสมนะครับ ตามการใช้งานว่าเราใช้งานแบบไหน หัวคือเอามาเผาเตาถ่านนะครับแล้วก็ชุบคมใหม่นะครับชุบคมอบ คืนไฟนะครับ แล้วก็รับคมให้เรียบร้อยครับผม อันนี้เบอร์4ครับ ทรงนี้ก็จะ เหลืออยู่เล่มเดียวนะครับ เพราะยังไม่ทันได้ถ่ายลง YouTube ลูกค้าทักมาเยอะก็ขายไปหลายเล่มแล้วนะครับก็จะเหลือเท่านี้นะครับ ก็เบอร์ 5 นะครับ ทุกเล่มรับคมแล้วนะครับ เบอร์ 6 นะครับ ก็มีดนะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้นะครับ อ๋อ แป๊บนึงนะครับ เล่มที่ 1นะครับ ใบมีดยาว 19 เซนนะครับยาวรวมด้าม32 เซนนะครับ ใบมีดกว้าง 4 เซนนะครับ 4 เซน หนา 5.4 นะครับ ก็จะเป็น ด้ามไม้ประดู่นะครับ กันคอสแตนเลสนะครับยึดหมุดทองเหลืองนะครับ เข้าด้ามด้วยคลั่งนะครับแบบโบราณนะครับ ด้ามก็จะเป็น ไม้สาทรนะครับ ถ้าเป็นมีดผมจะเน้น เป็นทรงนี้นะครับเพราะว่า เสียบเข้าไปแล้วมันจะแน่นดีนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วเวลา มันจะถนัดขวานะครับ ท่านใดที่ว่า อยากเอาเหน็บเข็มขัดนะครับก็จะมี ช่าง ใน Facebook นะครับเขารับทำเขาเรียกว่าเสื้อกั๊กนะครับ สวมเข้ามานะครับมันก็จะ แขวนเอวได้นะฮะก็จะพอดีนะครับ นี่เล่มที่2นะครับ <coughs> ลายคนละลายกันนะครับ สังเกตลายนะครับ ต้นนี้จะยาวอยู่ที่ 9.5 เซนนะครับ ใบมีดนะครับแล้วก็ยาวรวมด้ามก็อยู่ที่32 เซนนะครับ คมกว้าง4 เซนเหมือนกันนะครับ เอาให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ ดูแล้วก็พิจารณานะครับตามภาพนะครับ สันหนา 5.3 นะครับ ก็ปลอกก็ คล้ายๆกันนะครับ ก็เป็น ไม้สาทรเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ปลอกลักษณะนี้จะแน่นนะครับ ก็ เล่มสุดท้ายนะครับเล่มที่3นะครับ ปลอกลายนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ 31.5 เซนนะครับ ก็ยาวรวมด้ามอยู่ที่ 50.5 นะครับ ดูความหนานะครับ ความกว้างนะครับ กว้างอยู่ที่ 5.8 เซนนะครับ ก็ ความหนานะครับ หนาสุด 7.6 นะครับ เอาแบบชัดๆกันเลยครับผม ก็ ปลอกมีดก็จะเป็นเหมือนกันครับ ไม้สาทรนะครับ มีดพ่อทำนะครับพ่อเป็นคนตีนะครับผมเป็นคนทำฝักนะครับ แล้วก็ขวานผมทำเองครับ ก็เวลาใส่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า ชอบแบบไหนนะครับใช้งานหนักใช้งานเบานะครับ ก็เดี๋ยวผมสับไม้โชว์นะครับ เป็นขวานนะครับ <coughs> สักครู่นะครับพอดีถืออยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวทดสอบขวานนะครับ เห็นไหมน้อ เดี๋ยวผมเอาวางข้างล่างดีกว่านะครับ อันนี้เป็นไม้แห้งนะครับ อันนี้ขวานสั้นนะครับขวานเบอร์ 1นะครับเมื่อกี้ สับทีไม่ต้องห่วงนะพี่น้อง ลงทีละเป็นนิ้วเลยนะครับ เพราะน้ำหนักมันได้นะครับ ก็ เบอร์ 4นะครับ เบอร์ 4ตัว ด้าม 14 นิ้วนะครับ นี่นะฮะสับทีนะครับลงเป็นนิ้วไม่ได้โม้นะครับ นี่นะครับ น้ำหนักได้ ใช้งานสบายนะครับ งานหนักงานเบาได้หมดนะครับ นี่นะฮะร่องรอยผลงานนะครับ แล้วก็เบอร์ 5นะครับ นี่นะครับ มีดและขวานทุกเล่มนะครับรับประกันนะครับใช้งานได้จริงนะครับ มีดจริงๆก็อยากสับโชว์อยู่นะ อ่ะโชว์สักหน่อยก็ได้ครับ อันนี้เล่มใหญ่นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เห็นเนาะ ใช้งานได้จริงนะครับ ทุกเล่ม เผาตีร้อนชุบถ่านนะครับชุบคมน้ำมันนะครับแล้วก็ อบคืนไฟนะครับ รับคมใช้งานพร้อมใช้งานทุกเล่มเลยนะครับ ก็ ราคาตามป้ายนะครับท่านใดสนใจก็ทักไลน์มานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะฮะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมมาโดยตลอดแล้วก็อุดหนุนกันมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็พิจารณาตาม ความเหมาะสมนะครับ ใช้งานแบบไหนนะครับ สั้นยาวนะครับ แต่รับประกันแน่นอนครับฟันถ้าขวานนี่ฟันลงทีเนี่ยลงเป็นนิ้วแน่นอนครับ โอเควันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยว อีก2 วัน จะมี นักข่าวมาทำรายการนะครับ ก็ พ่อผมเองแหละครับออกรายการ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำเบื้องหลังให้ดูนะครับ ก็เผื่อ ทุกท่านจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นกว่านี้นะครับผม ก็หล่มสักก็มีอยู่เจ้าเดียวนะครับที่ว่า ตัวเต็งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลง รายละเอียดไว้ให้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ